แล้วนะครับที่ทุกขบวนน่าจะเข้ามาถึงบริเวณที่จะ ร่วมพิธีเปิดในวันนี้นะครับ ก็คงอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ทยอยเข้ามานะครับ มาร่วมพิธีเปิดณบริเวณถนนคนเดินแห่งนี้ คงอีกสักครู่เวลา11 นาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำพิธีเปิดเสร็จก็จะได้ชมความสวยงามของ บายสีที่เข้าประกวดทุกๆ ชุมชนนะครับ ทุกๆ หน่วยงานที่ร่วมประกวดในปีนี้ด้วยครับ
ซึ่งขบวนในปีนี้นะคะเราก็มีการประกวดการ ร่วมประกวดขบวนแห่นะคะก็จะมีขบวนที่เข้าร่วมประกวดก็จะมีคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการร่วมตัดสินขบวนแห่นะคะ
ใช่เขาบอกว่าไม่ได้ทอดผลไม้ไง
นอกจากการประกวดขบวนแห่แล้วก็มีการ
ครับ
ก็เลยไม่ได้เข้าไป
ประกวดบายสี
บายสีด้วยนะครับ
ประกวดการจัดทำบายสีนะคะตามหลักเกณฑ์แล้วก็มีคณะกรรมการอีกหนึ่งชุดเช่นเดียวกัน
มีอีกหนึ่งชุด
อีกหนึ่งชุดคณะกรรมการเราไม่ได้ใช้ชุดเดียวกัน
ครับผม
นะคะ นอกจากการประกวดบายสีแล้วค่ำคืนนี้ในเวลา 19 นาฬิกาที่บริเวณศาลเจ้าพ่อพญาแลก็จะมีการประกวดผู้ดีหลวงนะคะ
เจ้าพ่อพญาแลนะครับ ผู้ดีหลวงโอ้โห
ผู้ดีหลวงท่านนายกบอกว่าปีนี้ผู้ดีหลวงคัดสรรมา
ฮะ ใช่ไหมครับลองปิ๊กได้ขึ้นประกวดบ้างครับ
โอ้เสียดายอยู่แต่กับไม้นี่แหละค่ะ เสียดายอยู่แต่กับไม้เนาะพี่โกนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชัยภูมิของเรา
ครับ ใช่แล้วครับ
ใครได้ยินเสียงยาวๆผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook Live เทศบาลเมืองชัยภูมิผ่าน
ครับ
Facebook Live ชีวราวิตนากรหรือผ่านสื่อมวลชนทุกช่องท่านที่อยู่ใกล้ๆอยากจะมาดูภาพบรรยากาศประเพณีแห่บายสีบุญเดือน 6เรียนเชิญที่ถนนคนเดินชัยภูมินะคะ
ครับแล้วก็บริเวณเส้นทางนะครับที่ขบวนแห่ผ่านนะครับทุกท่านก็มาร่วมชมความสวยงามของขบวนแห่ความสวยงามของบายสีกันได้เลยนะครับแล้วก็มาร่วมเขาเรียกว่าร่วมทำบุญร่วมกันนะครับเพื่อเป็นกุศลกับท่าน องค์เจ้าพ่อพญาแลของเราด้วยนะครับตลอดเส้นทางนะครับในการ ที่ขบวนเราจะเดินผ่านนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจนะครับทุกๆขบวนที่เข้าร่วมด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับรองสนุกสนานตลอดเส้นทางอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องเสียงนะครับรู้สึกก็อาจจะเป็นการระดมชุมนุมนะรถแห่ที่เยอะที่สุดในประเทศไทยของเราเลยนะครับมาทั่วทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้ นะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
โอ้ การตอนนี้
ในส่วนของธงริ้วขบวนนะคะ ก็มาเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นด้านหลังไวๆค่ะ เป็น ขบวนพี่ช้างค่ะ ตอนนี้พี่ช้างก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห เจ้าพ่อค่ะขบวนเจ้าพ่อแล้วก็ขบวน จำลองทหารนะคะ ของเจ้าพ่อพญาแลก็มาเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนของเราสวยงามอลังการค่ะ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับ ในขบวนแห่ของเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับน้องต้นตาลนะครับบุรินทิพย์พุทธรานะครับซึ่งเป็นลูกหลานบ้านนาฝายได้ตำแหน่งมิสแกรนด์อยู่ที่อุบลราชธานีมานั่งเป็นผู้ดีหลวงคู่กับตาพญาแลแต่ว่าของผู้ดีหลวงของเทศบาลเมืองชัยภูมิไม่ได้ส่งเข้าประกวดด้วยนะฮะเพราะ ประกวดกันกับ ผู้ดีหลวงของศิลปินชุมชนเรา ก็เลยไม่ การแสดงแทนนะครับ เป็นตอนนะครับ
โอ้สวยโดดเด่นหล่อวันนี้หล่อวันนี้หล่อนะคะโดดเด่นมาแต่ไกลเลยค่ะคนดัง คนดังในโลกโซเชียลของเรานะคะ
FC มาถ่ายรูปได้เลย
นี่ดาบตำรวจนิกกี้ที่มี FC เป็นล้านเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ น้องๆนะครับที่เดินทางมาปักหลักที่ชัยภูมิเพื่อชัยภูมิจริงๆครับน้องตำรวจน้องดาบตำรวจนิกกี้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันรวมของอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
ใช่แล้วครับ
จังหวัดชัยภูมินะคะเน็ตไอดอลชื่อดังหลายท่านก็มารวมกันอยู่ที่งานของเรานะคะงานเทศกาลบุญเดือนหกจังหวัดชัยภูมิ
รถคันนี้ครับคุณแพรว
ขอประกาศประชาสัมพันธ์นะคะรถทะเบียนกไก่ต่อเต่า2450ชัยภูมิรถทะเบียนกไก่ต่อเต่า2450ชัยภูมิจอดอยู่บริเวณหน้าโรงอเนกประสงค์นะคะขอให้ท่านเคลื่อนย้ายรถภายในเวลานี้ค่ะกไก่ต่อเต่า2450จังหวัดชัยภูมิขอให้ท่านเคลื่อนย้ายรถภายในเวลานี้ด้วยค่ะ
ครับในเวลานี้หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอ ผู้นำชุมชนและก็รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาค รัฐวิสาหกิจเอกชนต้องขอบคุณและชื่นชมลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลทุกท่านนะครับท่านผอ.ทททนครราชสีมาก็มาแล้วนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับท่านผอ.นะครับและท่านปลัดจังหวัดก็มาแล้วเหนื่อยกันลำถวายเจ้าพ่อแต่เราก็ทำอย่างภาคภูมิใจ
ครับก็นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในงานประเพณีบุญเดือนหกอีกหนึ่งปีนะครับ ปีนี้ที่บอกว่ายิ่งจัดยิ่งใหญ่และอลังการขบวนแห่เยอะแยะมากมายอินฟลูเอนเซอร์เยอะแยะมากมายนะครับ มาร่วมทำคอนเทนต์นะครับในงานประเพณีในวันนี้ด้วยนะครับ ก็รู้สึก เราเป็นคนชัยภูมิรู้สึกชื่นใจนะครับแล้วก็ดีใจที่ทุกๆภาคส่วนนะครับ ให้ความสนใจแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ ในการจัดงานประเพณีบุญเดือนหกในปีนี้นะครับ
โอ้ยโอ้ยกำลังมองหาดาบนิกกี้น้องดาบนิกกี้ไปไหนปรากฏว่าน้องดาบนิกกี้ถูก
ครับ ครับ
FC ดึงไปถ่ายรูปอยู่เลย นะครับรวมไปถึง มิสยูนิเวิร์สน้องตาลนะครับสาวบ้านนาฝายที่ไปได้ตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สที่
อุบลราช
อุบลราชธานี
ใช่ค่ะมองทาง
นะครับ
คนงามเมืองชัยภูมิอีกหนึ่ง
นี้คือสวยมาก
ใช่
ท่านนะครับ
อีกคนหนึ่งครูโกครูแพรวก็คือธิดาพญาแลลูกสาวหลานสาวท่านผู้มีเกียรติจากอำเภอเกษตรสมบูรณ์ก็กำลังเดินทางมา
ก็วันนี้ครับเป็นงานยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นงานยิ่ง
ครับผม
มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใหญ่ ชาวจังหวัดชัยภูมินะครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาสู่ในขบวนแห่ในจังหวัดชัยภูมิ
มาแล้วนะครับคนดังใน TikTok วันนี้
ทุกท่านนะครับณขณะนี้
และรวมไปถึงยูทูบเบอร์ทั่วประเทศไทย
ครับ
บอกว่าจะมางานนี้โดยเฉพาะนี่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนี่น้องดาบนิกกี้ แต่งสุภาพบุรุษสุดหล่อแต่งสุภาพสตรีสวยที่สุดในโลกนะฮะก็อยู่กับพิธีกรนี้นะครับเดี๋ยวน้องนิกกี้ก็จะไปตรงนู้นนะน้องกี้
ครับ
อ๋อ FC เยอะ เมื่อไหร่
และนี่ค่ะคือซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดชัยภูมิของเราค่ะ
เมื่อไหร่เราจะมี FC อย่างนี้เนาะ
ครับ
ต้องพูดไปเรื่อยๆค่ะเผื่อจะมี FC บ้าง
ต้องคุยกับท่านนายแพทย์วชิระพิบูล
ผมก็ติดตาม กฤษณากำลังติดอยู่นะครับอยู่ใน TikTok นะครับ
โอ้ย ขอบคุณนะครับตอนนี้ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดชัยภูมิท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับท่านก็เดินทางมาถึงแล้ว
เรา ออกแดดไม่ได้ด้วยนะ
นะครับนี่คือการหลอมรวมลูกสาวหลานสาวลูกชายหลานชายท่านเจ้าพ่อพญาแลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับอีกหนึ่งงานนอกจากงานประเพณีไม่ว่าจะเป็นประเพณีผีสุกประเพณีตีคีไฟประเพณีแห่นาคโหประเพณีบุญออกพรรษาที่หนองบัวแดงหรือจะเป็นประเพณี ตีคลีไฟอะไรอย่างเงี้ย และอีกหลายประเพณีที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์โดดเด่นของ
ใช่แล้ว
เมืองหนึ่งในประเทศไทยนี่คือประเพณีหลักที่เป็นเวทีเป็นสนามประกวดยิ่งใหญ่ที่สุดของลูกหลานที่มีฝีไม้ลายมือในการทำบายศรีบอกว่าใครสามารถประดิษฐ์บายศรีได้สวยที่สุดในชัยภูมินั่นหมายความว่าการันตีว่าท่านคือสุดย ฝีมือของประเทศไทยและสุดยอดฝีมือของโลก ไปแล้ว
ค่ะตอนนี้เห็นกล้องไลฟ์สดแล้วค่ะมีการถ่ายทอดสดค่ะวันนี้
ใช่แล้วครับใครที่ไม่ได้มาชม
ใครที่ยังไม่ได้มาก็รีบมานะครับ
งานหรือ
ก็เดี๋ยวจะมีภาพสวยๆให้
มีธุระปะปังนะครับไม่ได้มาที่จังหวัดชัยภูมิวันนี้ท่านก็สามารถติดตามไลฟ์สดได้ที่เพจเทศบาลเมืองชัยภูมิของเรานะครับ
ค่ะและก็เป็น Facebook ของท่านนายกธีราวิทนากรนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิรูปหล่อของเราค่ะ
เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับ
ใช่แล้วครับ
เดินเลยครับ
แล้วก็วันนี้นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับกับท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแต่งตัว แบบโบราณนะครับมาร่วมขบวนด้วยพร้อมกับหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัว นะครับผมก็กระซิบบอกท่านหัวหน้าศาล เยาวชนและครอบครัวแล้วนะครับว่าขออนุญาตไม่รับเข้าประกวดเป็นผู้ดีหลวงเพราะผมกลัวว่าท่านจะสวยงามเกินนางงามผู้ดีหลวงของเทศบาลเมืองชัยภูมินะครับวันนี้ท่านสวยมากนะครับก็ต้องขอขอบคุณ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับสวัสดีครับ อากาศร้อนอากาศร้อนพอสมควรเดี๋ยวหาน้ำกินก่อน
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลทั้งสองท่านที่เกียรติทางเทศบาลเมืองชัยภูมิมาร่วมในขบวนแห่ด้วย
นี่ผมไม่ได้คลิปอะไรมากมายเพราะเราไลฟ์ทั้งสองช่องทางนะ
นะครับ แต่งตัว ชุดเลยนะครับเพื่อมาร่วมขบวนแห่ในขบวนบายศรีหลวงนะครับ
ใช้ดูมุมสวยๆนะครับ งานแห่ยิ่งใหญ่อลังการมากงานนี้นะ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ท่านนายกนะครับมาให้ความรู้กับพวกเราเบื้องต้นนะครับ
เริ่มร้อนแล้ว
คนสำคัญที่เข้ามาร่วมงาน
ไปล้างมาเขาด้วย ล้างมาเขาด้วย
วันนี้นะครับ
ร้อนอ่ะ
ตอนนี้เห็น รูปปั้นจำลองเจ้าพ่อพญาแลค่ะอยู่บนช้างเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้งามมาก
ค่ะพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิเราก็จะได้สักการะบูชานะคะตลอดเส้นทางสายพานบุญเส้นทางบายศรีนะคะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยถนนสนามบินนะคะยาวไปจนถึงหน้าโลตัสแล้วก็เลี้ยวขวาไปยังถนนสิบ
ใช่ค่ะรวมระยะทางกว่า 5 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
โอ้โหเชื่อได้ว่าไม่เหน็ดไม่เหนื่อยค่ะทุกปีที่ผ่านมานะคะหลายๆคนนี่พูดออกจากปากเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นทางเท้านะคะที่ในการเดินขบวนแห่บายศรีไม่ว่าจะเป็นบายศรีประเภทกอไก่ขอไข่ขอควายนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลทุกหมดทั้งทุกสิ่งอย่างคือมันเกิดจากแรงศรัทธานะคะกำลังใจอันดีส่งพลังของพี่น้องลูกหลานชาวจังหวัดชัยภูมิเราค่ะ
ค่ะและสิ่งนี้เราก็ทำสืบต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันจนกลายเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวจังหวัดชัยภูมินะคะ
ซึ่งการจัดแห่ประเพณีท่านผู้อำนวยการกฤษณะนะคะศรีวรศิลป์นะคะเรียนพี่น้องไปแล้วว่าเรามีขึ้นตั้งแต่ปี 2536 ปีนี้ 2500 ใช่ แห่เมื่อก่อนจะเป็นอย่างเล็ก
เราก็ใช่เราก็จะแห่มานานแล้วแหละคุณจ๋าแล้วก็เป็นทางการก็เริ่มจากปี
เป็นทางการที่มีหลาย เป็นริ้วขบวนในปี 2536 ณ ปีนี้ปี 2567 31 ปี 31 ปีเข้าไปแล้ว โอ้โห
เลขสวยมาก
เราจะเป็นการอบอ้าวก็ไม่เป็นไรสายกำลังใจของลูกหลานชาวชัยภูมิ
คุณครูจริงจังเน็ต
มีนะคะเรียกว่า power energy ที่อยู่ข้างในเอาออกมาใช้
ถ่ายรูปคู่กับเต๋าแล้วล่ะ
หลังจากเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมา เราได้ผนึกกำลังกัน 10,000 กว่า
ไปถ่ายเด้อ
นางรำอาจจะมากกว่านั้น ตามสถิตินะคะ เราได้กำหนดแจ้งเอาไว้นะคะแล้วก็หลายๆภาคส่วนได้จัดการร่วมกิจกรรมการรำบวงสรวงนะคะ รำไปรำมา
อากาศร้อนมากเลย
ระหว่างการรำฝน
น้ำพุทธมนต์
ฉ่ำเย็น The people fantastic of
มาดูสาวสวยชัยภูมิกันนะ สาวสวย
ได้รูปกับเน็ตได้รูปกับเต๋าคุณชิงจังพ่อ ไปขึ้นรถราชภัฏนะ กับเน็ตอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้อากาศก็
Respect to the
แล้วก็เห็นฝนตกแล้วก้อนเมฆมาแล้ว
รำฝนตกไปเสียงชัยโยโห่หิ้วความคือของนางรำในวันนั้น เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าไม่มีความย่อท้อต่อสายฝนไม่เป็นอุปสรรคใดๆเช่นวันนี้แสงแดดและความร้อนก็จะไม่เป็นอุปสรรคใดๆในการแห่ขบวนบายศรีเพื่อที่ว่าเส้นทาง 6 กิโลเมตรต่อไปนี้นะคะจะไม่ได้ย่อท้อเลยในการที่จะนำไปถวายท่านยังศาล
เจ้าพ่อพญาแลที่ของเรานะคะขออนุญาตเน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะเนื่องจากว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะก็ขอให้ผู้ร่วมขบวนบายศรีทุกท่านนะคะ
ตอนนี้ร้อนมาก
สำรวจความพร้อมร่างกายของตัวเองสักครู่นะคะหมั่นตรวจสอบร่างกาย
ร้อนมากร้อนมากตอนนี้นะ
ร่างกายของเราปกติ
ก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่เป็นงานแห่บุญเดือนหกนะครับ ของพี่น้องชาวชัยภูมิซึ่งเป็นงานอลังการงานสร้างมากเลย งานใหญ่มากนะมีช้างสวยช้างงามทั้งขบวนแห่เนี่ย มีเป็นร้อยนะครับมีเป็นร้อยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะความอลังการงานสร้างนะครับ ความอลังการงานสร้างในครั้งนี้นะเราก็จะไลฟ์สดให้ดูเพื่อนๆก็ดูกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะทั้งสองช่องทางช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วยช่องนะครับ ตอนนี้ก็ ถ่ายทอดสดทั้งสองช่องทางนะครับ
โบกไม้โบกมือ
งานใหญ่ๆแบบนี้
คนที่ยืนอยู่ข้าง นะคะเราเทศบาลเมืองชัยภูมิได้จัดบริการนะคะดูแลสุขภาพของท่านในช่วงวิกฤตฉุกเฉินแบบนี้ค่ะท่านผอ
จะบอกว่าเหมือนกับคุณครูจารุณีได้นำเรียนเมื่อสักครู่แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลที่มีความพร้อมเพรียงอย่างยิ่งแม้อากาศจะอุณหภูมิมากกว่า 50 หรืออุณหภูมิจะต่ำกว่า 10 องศาหรือจะอุณหภูมิระดับใดก็ตามนี่คือกำลังใจของลูกหลานที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคและทีมงานของคุณหมอนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจากโรงพยาบาลชัยภูมิโรงพยาบาลส่งเสริมคุณภาพประจำตำบลทุกจุดนะครับมีคุณหมอมีนายแพทย์ประจำเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลได้ปลอดภัยปลอดภัยและปลอดภัยที่สุดนี่คือการใส่ใจดูแล สุขภาพของลูกหลานชาวชัยภูมิที่มาร่วมแห่บายศรีประเพณีบุญเดือนหก 2567
ค่ะและนอกจากนี้นะคะต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเทศกิจและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหน่วยงานต่างๆที่คอยอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัยรวมไปถึง ดูแลเรื่องการจราจรของจังหวัดชัยภูมิเนื่องจากว่าวันนี้เป็นกิจกรรมการเดินขบวนแห่บายศรีนะคะทำให้การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดเล็กน้อยนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็มีการอำนวยความสะดวกตามถนนต่างๆนะคะให้มีการ จราจรที่คล่องขึ้นนะคะ
ก็สำหรับ กิจกรรมในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชัยภูมินะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับ ทุกหน่วยงานในจังหวัดนะครับแล้วก็รวมถึงรัฐวิสาหกิจทั้งการไฟฟ้าภูมิภาคการประปาภูมิภาคแล้วก็ภาคเอกชนภาคสถาบันการศึกษาโรงเรียนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนชายโรงสตรีโรงเรียนเมืองพญาแลโรงเรียนอนุบาล รวมถึงมหาลัยราชภัฏจังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ ทุกหน่วยงานราชการนะครับก็ โดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่